สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนะ ซึ่งในครั้งนี้เป็นช่วงของดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวแห่งแสงสว่างค่ะ เป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำ ดาวแห่งความสำเร็จค่ะ และดาวพระอาทิตย์นั้นเมื่อมีการโคจรยกย้าย ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศี ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะดาวพระอาทิตย์นั้นได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขค่ะ และได้โคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไร และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2566 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ได้สถิตอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คือทับเนื้อทับตัวของคุณ ส่งผลดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าการที่อยู่ในราศีเมษนั้นได้มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งอาทิตย์กับราหูนั้นไม่ถูกกันค่ะ เพราะฉะนั้นอิทธิพลดีๆจากดาวพระอาทิตย์ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นได้รับไม่เต็มที่ไม่เต็มหน่วยนั่นเองค่ะ แต่ครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์ไม่ได้ทับตัว กลับกลายเป็นว่ามาอยู่ที่เรือนกระดุมพระมาอยู่ที่เรือนการเงิน และได้ตำแหน่งที่ดีคือเป็นอุจจาภิมุขด้วย ได้โคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูแบบนี้ส่งผลดีค่ะ ต่อชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ ในเรื่องของช่องทางการทำมาหากิน ในเรื่องของรายรับรายได้นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ ปุตตะหมายถึงความคิด หมายถึงลูกน้องบริวาร หมายถึงบุตรหลาน หมายถึงของใหม่ หมายถึงช่องทางการทำงานใหม่ช่องทางการหาเงินใหม่หรือความรักครั้งใหม่หมายถึงการริเริ่มหมายถึงการลงทุนค่ะเมื่อมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินแบบนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับผลดีจากลูกน้องบริวารค่ะจะได้รับโชครับลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าค่ะใครที่อายุน้อยกว่าคุณใครที่มีศักดิ์หรือว่ามีฐานะต่ำกว่าคุณเขาจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลานนะช่วงนี้ลูกหลานอาจจะนำความภาคภูมิใจมาสู่ตัวคุณหรือครอบครัวช่วงนี้ลูกหลานนะคะอาจจะนำเรื่องราวยินดีเรื่องราวที่ เป็นมงคลเรื่องราวที่เป็นที่น่าพอใจนะคะมาให้คุณฟังมาให้คุณได้รับรู้แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภที่เกี่ยวข้อง กับอายุของลูกหลานบุตรบริวารมีเกณฑ์นำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้หรือใครที่เป็นชาวเมษที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือหัวหน้างานลูกน้องทำตามคำสั่งดีค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มือซ้ายมือขวาที่เก่งๆมาช่วยงานค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้คือเขาจะเข้ามาเสริมดวงเขาจะเข้ามาเสริมในเรื่องของการเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะรวมไปถึงธุรกิจการงานใดที่เกี่ยวข้องกับเด็กอย่างเช่นเสื้อผ้าเด็กผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับเด็กนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีมุมที่ดีทำการค้าการขายได้คล่องตัวรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสนุกสนานความรื่นเริงความบันเทิงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับการท่องเที่ยวการบริการอาหารเครื่องดื่มจะส่งผลที่ดีต่อชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้จะมีช่องทางในการทำเงินทำงานใหม่ๆเข้ามานะสำหรับชาวเมษท่านใดที่ตกงานหรือว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการว่าจ้างงานหรือว่ามีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะและท่านใดที่อยากจะหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มก็มีช่องทางในการต่อยอดนั่นเองค่ะแต่ชาวลัคนาราศีเมษคะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาเป็นอุจจาภิมุขในเรือนกระดุมพระครั้งนี้ถือว่าส่งผลดีอย่างมากดวงเปิดอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์ได้มาร่วมกันกับดาวมฤตยูนั่นเองดาวพระอาทิตย์เลข1ดาวมฤตยูเลข0ส่งผลทำให้เจ้าลัคนานั้นมีความใจร้อนมากยิ่งขึ้นหุนหันพลันแล่นมากขึ้นจะคิดจะอ่านจะตัดสินใจเรื่องใดก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปนะคะต้องใจเย็นๆต้องมีสติต้องรอบคอบให้มากขึ้นชาวเมษบางคนนะคะหาเงินมาได้ก็มีเกณฑ์ต้องจ่ายออกไปมันเป็นลักษณะของเงินร้อนๆนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ย ที่มาอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยคือส่งผลทำให้คุณหาเงินได้ แต่พอมาเจอกันกับดาวมฤตยูก็ส่งผลทำให้เกิดรายจ่ายได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ อาจจะมีตัวคุณหรือคนในครอบครัวของคุณที่เจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้ โดยเฉพาะเรื่องของสายตา หลอดทางเดินหายใจ หรือระบบเลือดความดันต่างๆนั่นเองนะคะ ก็พยายามดูแลสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีค่ะปุตตะหมายถึงการลงทุนค่ะ ชาวเมษท่านใดที่จะลงทุนหรือว่าร่วมหุ้นกับใคร ก็อย่าลงทุนเพียงเพราะเขาเอาผลประโยชน์หรือเอาเปอร์เซ็นต์มาหลอกล่อนะคะ ให้ใช้ความรู้ให้ใช้ความสามารถให้ศึกษารายละเอียดในสิ่งที่คุณจะลงทุนให้ดีค่ะ แล้วจะเกิดผลดี ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวมฤตยูไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ถ้าเป็นไปในแง่มุมที่ดีจะดีมากๆแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดเรื่องเกิดราวในด้านแย่มันก็มีเกณฑ์ที่จะแย่มากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจจะคิดอะไรก็ต้องรอบคอบอย่างที่สมัยบอกไปนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระอยากจะเชิญชวนนะ ชาวเมษท่านใดถ้ามีโอกาสทำบุญ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็อยากจะให้ทำบุญกับเด็กค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้านะคะ แล้วก็ทำบุญกับแสงสว่างค่ะ อย่างเช่นการถวายเทียน การถวายหลอดไฟ หรือการเติมน้ำมันตะเกียง ก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษได้เป็นอย่างดีค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวคุณนะคะ สวัสดีค่ะ